ไม่มีเสียงเฮเลยเอาใหม่เอาใหม่พร้อมไหมพร้อมไหมหนึ่งสองสามคริสุน่าเย้ โอเคเก่งมากๆเลยบ๊ายบายนะคะแล้วพบกันใหม่กิจกรรมหน้านะเวลา 13:30 น.นะคะ บ๊ายบายบ๊ายบายนะสามารถไปเล่นได้เลยนะเอาแว่นตาไปฝากคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ไปเล่นได้เลยนะ
บีมากระโดดเร็ว บีสามารถกระโดดถึงนี้เปล่ามาแม่ถือให้ ไปกระโดดนี้
ตอนนี้นะคะทางร้านคริสุน่าของเรานะคะก็มีโปรโมชั่นคริสต์มาสนะ1แถม1ในราคา89
ว้า เกือบแล้วอีกนิดเดียว
บาทนะคะถ้าลูกค้าท่านใดสนใจ หันหน้าไปหาเพื่อนพี่เขาทางนู้นนะคะ เดี๋ยวพี่ยาจะนับคำว่า1 2 3ให้ทุกคนพูดคำว่าคริสุน่าแล้วก็เฮ้เสียงดังๆเลยนะโอเคไหม โอเคนะเดี๋ยวรอเพื่อนๆแป๊บนึงนะเพื่อนใกล้มาแล้วอ่ะเด็กๆไปยืนข้างหน้าพี่ยาได้เลยนะลูก มายืนข้างหน้าพี่ยาได้เลยนะ เสร็จแล้วหนีขยับไปก่อนก็ได้นะแล้วเดี๋ยวหนูมาถือป้ายให้พี่ยาพี่ยาไม่มีพื้นที่ อ่ะยืนข้างหน้าพี่ยาเลยยืนข้างหน้าพี่ยาเลยลูกใครตัวเล็กยืนด้านหน้าได้เลยนะตัวโตยืนข้าง
บินเสร็จยังบี บีรอก่อนรอแว่นตาก่อนลูกนี่ไงพี่เขาติดให้
เสร็จหรือยังคะ พี่เชฟไปเอาโทรศัพท์ให้หน่อยดิ
เอ้ยเสร็จแล้วอ่ะบี
เสร็จแล้วใครเสร็จแล้วยืนรอพี่ยาเบาะสีส้มได้เลยนะ พี่ยาขออนุญาตถ่ายภาพหนึ่งรูปนะ แบบนั้นล่ะได้ไหม เกี่ยวได้ไหมลูกเกี่ยวได้ไหม แกะออกไหมคะ ได้ไหมลูกได้ไหมอ๋อเก่งมาก ใครเสร็จแล้วยืนรอพี่ยาตู้เบาะสีส้มได้เลยนะเดี๋ยวเราจะถ่ายรูปรวมกับเพื่อนๆด้วยนะ พี่ตันหยงถ้าเสร็จแล้วตรงนั้นเหรอขยับมาทางนี้นะคะเดี๋ยวรีบเคลียร์อุปกรณ์แล้วถ่ายรูปรวมกันนะเด็กๆมาถ่ายรูปกันก่อนนะไปไหนแล้ว
จะได้ไหมลูก อุ้ยสวยมากระบายเองเหรอคะ
ก็มีไม้ไอติมนะน้องๆสามารถเอาของนะคะออกจากถุงได้เลยนะ หยิบของออกจากถุงได้เลยนะคะ เก่งมากพี่น้ำอิงจะวางสีให้น้องๆนะคะคนละหนึ่งอันนะคะ ไหน น้องๆสามารถนะคะระบายสีได้ตามจินตนาการของน้องๆเลยนะคะ อันนี้จะเป็นแว่นตาของพี่ยานะจะเป็นสีสันแบบนี้เลยนะสดใสแบบนี้เลย หยิบออกมาได้เลยนะคะ เราจะระบายแว่นตาก่อนนะเด็กๆเราระบายแว่นตาของตัวเองนะคะ พี่ส สามารถเก็บถุงได้เลยนะที่น้องเอาวางนะคะ อุปกรณ์ของเราจะวางด้านข้างนะ อย่าปนกับของเพื่อนๆนะคะ ดูอุปกรณ์ของเราให้ดีๆนะ จะมีแว่นตา มีขาทั้งสองข้างซ้ายขวานะ แล้วก็มีไม้ไอติมนะคะ ระบายแว่นตาของตัวเองได้เลยนะ เดี๋ยวเราจะมาอวดแว่นตาของเรานะคะ ว่าจะสีสันสดใสแบบไหนนะ
They're big and small.
ระบายได้เลยนะคะ เอาสวยๆเลยนะ นี่ของพี่ยา เดี๋ยวเราจะมาโชว์ผลงานกันนะ ระบายได้เลยนะคะ เอาสวยๆเลยนะ
I want to fly up
เดี๋ยวเราจะมาลองสวมใส่แว่นตาของเราด้วยนะ เพราะว่าธีมเราเดือนนี้จะเป็นธีมอะไรคะ เห็นพวกพี่ๆเขาใส่ชุดอะไร มีใครรู้บ้าง ชุดอวกาศนะ เห็นไหม ธีมเดือนนี้ของทางคริสุน่าของเราก็จะเป็นธีมอวกาศนะ ก็เลยพาน้องๆนะคะทำแว่นตาจรวดจิ๋วนะ สามารถนำกลับไปเล่นที่บ้านได้นะ ตัวนี้เป็นยังไงบ้าง สีสันเป็นไงสดใสไหมมีชมพูกับแดงแล้ว มีม่วงมาแล้ว ระบายสวยๆเลยนะ เก่งมาก
Global center, spin, spin, spiral arm. Home to the solar system.
มองแว่นตา มองแว่นตาของหนูนะ
To our home, to our home, where all my star friends live.
อยากได้สีไหนนะ ระบายสีนั้นได้เลยนะ อย่าระบายให้ออกนอกเส้นของตัวเองนะ ระบายสวยๆเลยนะคะ ระบายเสร็จแล้วพี่ยาขออนุญาตถ่ายภาพนะคะ เพื่อไปพัฒนาอีเวนต์ของทางคริสุน่าในด้านต่อๆไปนะคะ
Blue, blue spiral.
ใครระบายแว่นตาเสร็จแล้วอย่าลืมระบายแขวน
Made of dust, the Andromeda Galaxy. Welcome, welcome to our home, to our home, where all my star friends live.
ระบายแว่นตาเสร็จแล้วอย่าลืมระบายขาแว่นตานะ
Andromeda Galaxy. Shiny, shiny, giant
โต๊ะพี่ โอเค เก่งมาก ตาหลิวอยู่ข้างหลังให้หน่อยนะคะ ยกเท้าให้พี่ยาหน่อยนะ ข้างซ้ายไปไหน เต้นเต้นเต้นตามพี่ยานะ อันนี้เท้าซ้ายขวาซ้ายขวาซ้าย เดี๋ยวเต้นตามพี่ยาด้วยนะ โบกมือเลยลูก โบกไปได้เลย วิ่งวิ่งวิ่ง ตบมือ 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 เก่งมาก เอาโบกสะบัดขาไปเลยลูก เตะไปข้างหน้ อ่ะเก่งมาก อ่ะได้ค่ะเดี๋ยวเลยแต่ขอแรงๆกว่านี้หน่อยขอแรงๆกว่านี้หน่อยอ่ะซ้ายขวาซ้ายซ้ายขวาซ้ายอ่ะเต้นกันลูกเต้น อ่ะโบกมือไปเลยลูก อ่ะโบกมือไปโบกมือไป วิ่งไป วิ่งไปหมุนไปลูกหมุนแล้ว อ่ะขอสะบัดแขนมาเลยโอ้โหเก่งมาก อ่ะตบมือให้ตัวเองหน่อยโอ้โหเก่งมากๆเลยเดี๋ยวพี่ตันหยงนะคะพาน้องๆอยู่ด้านหลังนะเดี๋ยวจะให้พี่ตันหยงกับพี่น้ำอิงนะกางโต๊ะให้น้องๆนั่งนะคะ โต๊ะนึงเราจะนั่ง3 คนนะคะเดี๋ยวรบกวนผู้ปกครองที่น้องทำกิจกรรมนะคะเดี๋ยวมาร่วมทำกับน้องๆได้เลยนะ
เก่งอ่ะ ไอบีรอนั่งนะ
โต๊ะนึงเราจะนั่ง 3 คนนะคะ
เฮ้ยขี่เป็นได้ไงอ่ะเอากลับไปดิ เฮ้ย เก่งอ่ะนอนดินอนดิ อันนี้อะไรวิน บีเล่นอะไรอ่ะ เฮ้ยบีตอบเป็นบ้านหน่อยได้ไหม มันคืออะไรเนี่ย บีอันนี้มันเล่นยังไงอ่ะ มันคือตัวต่อใช่ไหม อุ้ยทำอะไรกันคะอุ้ยเปิดร้านอะไรอ่ะ อุ้ยขอตังค์หน่อยสิ ขอตังค์หน่อยอุ้ยแม่ค้าขายอะไรคะ อุ้ยขอช็อกโกแลตกับวานิลานะคะ ได้ไหมคะ ช็อกโกแลตกับวานิลานะคะ สองถ้วยค่ะขอสองถ้วยค่ะ นี่ไงถ้วยเธอ ได้เท่าไหร่คะ ฮะอันละ10 บาทเหรออุ้ยแม่มีตังค์อันเดียวอ่ะ อ้าว งั้นเจะน่าต้องทอนแม่นะ โอเคไปสองอันนะ แม่ขอสองอันนะ โอ้มีที่เก็บตังค์ด้วย โอ้ไฮโซเกิน ได้ยังเอ่ยรออยู่นะหิวแล้ว วานิลากับช็อกโกแลตค่ะ บ๊ายบาย เฮ้ย นี่เป็นไง อีวินร่วงไปเลย เอาขึ้นมาให้น้องวินทีเนี้ย วินเอาขึ้นมาให้น้องทีเนี้ย เจน่าพร้อมยัง เจน่าพร้อมไหม พร้อมแล้วใช่ไหม เฮ้ย เฮ้ย รอดูนะ วินเอาน้องขึ้นหน่อย วินเอาน้องขึ้นหน่อย เอาน้องขึ้นไม่ได้ วิน พี่โบยกไม่ได้เร็ว ฮึบ เกาะไว้ เกาะ จับ หนึ่ง สอง สาม ไปแล้ว อ่ะ ลงมา ไปเล่นอย่างอื่นเดี๋ยวนี้ ไปเล่นอย่างอื่นลูก ไปเล่นนี่ปะ ไปเร็ว น้องจะมาแล้วนู่น ไป บีไปเล่นเนี้ย บีปีนตรงไหนอะ บีปีนตรงไหน บีสามารถปีนได้เปล่า ดูสิ บี บี เอ้ย บี วินอยู่นู่น ไปขึ้นนู่นเร็ว ขึ้นไปดิ อ่ะ อีกรอบหนึ่ง อีกรอบหนึ่ง เอาเร็วๆ วิน โอ้ย อีวิน เร็วๆ หน่อยสิ เขาให้ใส่เบาะไม่ใช่เหรอ เอ้า เจน่าลงยัง อ่ะ ขึ้นอีกรอบหนึ่ง ขอขึ้นอีกรอบหนึ่ง ป๋าขึ้นให้แม่ดูหน่อย ไอวินขึ้นเร็ว
จะได้เก่งๆ เลย กระโดดเลย กระโดดเลย
บีลงมาก่อน เจน่ามา เกาะอกด้วยนะ มาเร็ว โอ้โห นี่ เจน่าลงมาเร็ว เก่งอ่ะ ขึ้นไป
อันนี้เกิดอะไรขึ้น
อะไรคะ อะไรคะ
อยากเล่นเหรอ
บีไปเล่นอะไรอ่ะ บีไปกระโดดจ้ำนี่ บี บีขึ้นไปกระโดดจ้ำเร็ว ไว สบายไหม ลุกลุก อีวินมาแล้ว อีวินมันจะมาแล้ว วินมันจะมาแล้ว บีมาปีนตรงนี้ดิบี บีสามารถปีนขึ้นได้เปล่า บีเล่นอันสั้นไปอ่ะ ขี้ป๊อดอ่ะ